สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรไทยจริง อ้างอิงงานการวิจัย เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ บางท่านก็อาจจะมี บางท่านก็อาจจะยังไม่มี แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ในการแก้หวัด แก้ไอ แก้เจ็บคอ ไอเรื้อรัง ในการที่เราจะมาต้มกิน รวมกันกับน้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลกรวดก็ได้นะท่านผู้ชม วันนี้นะครับสมุนไพรชนิดนี้ห่างไกลโควิด ท่านผู้ชมก็คือว่า เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ มาทำคุณประโยชน์มากมาย บางคนอาจจะปลูกไว้ที่บ้าน แต่นะครับไม่รู้สรรพคุณในการที่จะมาใช้และก็วิธีการทำวันนี้เราจะใช้ดอกและก็ใบในการต้มกิน สมุนไพรที่ว่านี่ก็คือว่านกาบหอยชะงัดนักเลห่างไกลโควิด วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรที่มีรสจืดชุ่ม และเป็นสมุนไพรยาเย็นในการที่จะดับพิษร้อน แก้ไข้ แก้ไอ แก้เจ็บคอ ไอเรื้อรัง ไอมานาน เราจะใช้สมุนไพร ว่านกาบหอย ใบสดๆ เราจะใช้ประมาณ สามถึงห้า ใบ ส่วนดอกเราก็จะใช้ด้วยนะครับ ดอกเขาก็จะมีสรรพคุณในการดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอก ดอกสดๆเลยนะครับ เราก็จะมาต้มกับน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลกรวดก็ได้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะท่านผู้ชม และน้ำเราจะใช้ประมาณ หนึ่ง ลิตรถึง หนึ่ง ลิตรครึ่ง เวลาในการต้มน้ำเดือดเราจะใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆหลังอาหารตอนเช้ากลางวันเย็น ครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว แก้หวัด แก้ไอ แก้เจ็บคอ ไอเรื้อรัง มีเสมหะ ไอมานาน ห่างไกลโควิด สมุนไพรทางเลือกสมุนไพร ว่านกาบหอย ชะงัดนักเล ใบและกระดอกสมุนไพรไทยจริง อ้างอิงงานการวิจัย กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรไทยจริง อ้างอิงงานการวิจัย ว่านกาบหอย ใช้ใบและกระดอกในการต้มกิน และก็ใส่น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลกรวดก็ได้ แก้อาการไอ ไอเรื้อรังไอมานานแก้เจ็บคอ และบรรเทาอาการเป็นหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล ด้วยสมุนไพรไทย อ้างอิงงานการวิจัยชะงัดนักแล